สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะต้องเสี่ยงโชคแบบไหนอะไรยังไงบ้าง เพื่อให้คุณมีโชคและคุณจะรวย แต่ก่อนอื่นนะคะ กดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวย ถ้าคุณอยากได้เลขดีๆ เพื่อเป็นการเสี่ยงโชคที่ดี เราจะมีแนวทางให้หวยของแต่ละหวยหุ้นเอาไว้ให้เลยนะคะ อยู่ในกลุ่มไลน์รบกวนแอดกันมาด้วยด้วยหรือถ้าใครอยากจะดูดวงแก้วก็โทรจองเข้ามาเบอร์ด้านนี้ได้เลย ยินดีเสมอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไรกันบ้าง กันที่วันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่พระแม่รัศมีเทพีแห่งความงามความร่ำรวยความมั่งคั่ง ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้คนเปิดวันอาทิตย์นะ หยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมานับดูว่าเงินในกระเป๋าสตางค์มีเท่าไหร่ วันนี้ซื้อเลขในจำนวนกระเป๋าสตางค์ที่มี อย่างเช่นมี สองพันสามร้อยสี่สิบห้า อาจจะซื้อ สองสามห้า หรือ สามสี่ห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามตัวหลังหรือสามตัวหน้าเลือกแล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ วันอาทิตย์ย้ำเงินในกระเป๋าสตางค์มีเท่าไหร่ลองนับดูค่ะ วันอังคาร เอ้ย วันจันทร์โทษทีค่ะ วันจันทร์ได้ไพ่ความไม่เที่ยงแก้วแนะนำให้ซื้อเลขการทำบุญทำทานนะคะ วันนี้คุณจะได้โชคลาภจากการทำบุญทำทานค่ะ ส่วนคนวันอังคารได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์แก้วระลึกนึกถึง เอ่อ แก้วอยากให้นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มคุ้มที่คุ้มครองเราโดยเฉพาะ เอ่อ เทวดาประจำกายสังขารเราในวันนี้นะคะ ถ้าเป็นแก้ว แก้วจะซื้ออะไรรู้ป่ะต้องพี่แล้วหนูจะรู้ไหมได้ยังไงว่าเทวดาประจำกายสังขารเราประจำร่างกายเรา อะไรยังไง แก้วจะแนะนำให้ซื้ออายุตัวเองจ้า คนวันอังคารวันนี้ลองซื้ออายุตัวเองนะ ย้ำวันอังคารซื้อเลขอายุตัวเองจะดี ส่วนวันพุธได้ไพ่พระพิฆเนศปางประทานพร ใครที่ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาในเมื่อวันเสาร์อาทิตย์นี้แก้วแนะนำว่าสำเร็จแน่นอน สมหวังสมปรารถนาแน่นอน ในเมื่อเป็นอย่างนี้นะคะ ชอบเลขไหนซื้อเลขนั้น ย้ำคนวันพุธชอบเลขไหนซื้อเลขนั้น เพราะเลขวันพุธจะให้โชคให้ลาภตัวเองค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ แก้วแนะนำอย่างหนึ่งได้ไพ่พระโคนนทิ วันนี้จะเดินทางไปไหนก็ตามแต่ขับรถให้ระมัดระวัง แล้วก็ซื้อเลขเกี่ยวกับทะเบียนรถที่ตัวเองใช้ประจำในวันนี้ วันนี้เมื่อเช้านั่งรถเมล์สายอะไร หรือขากลับนี้จะนั่งรถเมล์สายอะไร หรือนั่งรถคันไหนก็ลองซื้อเลขทะเบียนรถคันนั้นดูนะคะ รับรองเฮงค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้วนะคะ ได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ตรงใจแก้วมากเลย เพราะเมื่อเช้าแก้วพูดไว้ว่าตอนสวดมนต์เสร็จว่าเออทำบุญอะไรเรียบร้อยแล้วจะไปกราบท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวจะเอาเลขดีๆมาฝากคนในกลุ่มนะ รอเลยรอเลย เออ ก็ถ้าถามว่าจะซื้อเลขอะไรในวันนี้นะคะ แก้วจะแนะนำว่าถ้าคนที่เกิดวันศุกร์แล้วไม่ได้อยู่กลุ่มหมอแก้ว แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ย้ำคนเกิดวันศุกร์ซื้อเลขเกี่ยวกับพ่อนะ ส่วนคนเกิดวันเสาร์ได้พระเกศมงคลหมายถึงเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอีกเช่นกัน ในวันนี้แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเลขที่ตัวเองชอบ คนวันเสาร์ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบนะคะ จะมีโชคมีลาภ จบไปแล้วทั้งเจ็ดวัน หวังว่าแนวทางในวันนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย